สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินิรีวิวจะมีกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากแฟนเพจมินิรีวิวค่ะ ต้อนรับเดือนสิงหาคมนะคะ วันแม่นี่ วันนี้มินิรีวิวเราได้รับจดหมายนะคะมาจากสีฟ้านะคะเขาส่งกิจกรรมมาให้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าข้างในเป็นอะไร แต่ว่าอยากจะแจกแฟนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่เราจะแกะไปพร้อมกันเลยนะคะ เป็นคูปองค่ะ เป็นคูปอง 80 ปีสีฟ้าค่ะ มีทั้งหมด 6 ใบด้วยกัน ในคูปองนะมันจะต้องไปลุ้นตามแคมเปญ 8 บาท 18 บาท และ 28 บาทค่ะ ซึ่งมันจะมีเลขรางวัลอยู่ตรงนี้ เราขอแจกเป็น 2 รางวัลละกัน จะให้รางวัลละ 3 ใบ เพื่อให้ลูกๆนะคะ หรือว่าแฟนคลับเนี่ยค่ะที่ติดตามมินิรีวิวได้พาคุณแม่นะคะ ไปทานอาหารที่ร้านสีฟ้าในราคา 8 บาท 18 บาท และ 28 บาทนะคะมินิรีวิววันนี้ของไม่แกะนะคะ จะขอแจกท่านผู้ชมเลย คูปอง 1 ใบสามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 เมนูสำหรับรับประทานอาหารในร้านเท่านั้น มีอีกบัตรสีฟ้าค่ะ member สีฟ้าด้วย 80 ปี ได้รับส่วนลดเดือนเกิด 20% แล้วก็บัตรกำนัลมูลค่า 300 บาท อันนี้ถือว่าจะให้เป็นรางวัลใหญ่นะคะมินิรีวิวมีกิจกรรมมาแจกนะคะสำหรับ ใครที่ อยากจะรับประทานอาหารที่สีฟ้านะคะ แล้วก็มีแผนที่จะพาคุณแม่เนี่ยไปเฉลิมฉลองในช่วงของสัปดาห์วันแม่นะคะ ก็กติกาง่ายๆค่ะ ไลค์คลิปนี้ แล้วก็ไลค์เพจนะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ และเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการสุ่มผู้โชคดีนะคะ ภายในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ บัตรนี้ใช้ได้ถึงวันที่ 15 สิงหาคมเท่านั้นนะคะ ก็ออกมาต้อนรับในช่วงของเทศกาลวันแม่พอดีค่ะ ส่วนแฟนๆนะคะมินิรีวิวถ้าสนใจแล้วก็อยากจะได้บัตรในราคา 8 บาท 18 บาท และ 28 บาท ถ้า คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีโชคนะคะ ก็สามารถ ไปรับประทานได้นะคะ ทุกๆ 500 บาทเนี่ยก็จะสามารถลุ้นรับคูปองย้อนยุคแบบนี้นะคะ 1 ใบเพื่อลุ้นว่าเมนูสำหรับการจ่ายจะได้จ่ายเท่าไหร่ หรือว่าเข้าไปติดตามได้ที่เพจของสีฟ้าตามข้างล่างนี้ค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะอย่าลืมนะคะ แล้วก็มาร่วมสนุกกันแล้วมินิรีวิวจะประกาศผลเร็วๆนี้ภายในวันที่ 6 สิงหาคมค่ะ